เอกลักษณ์อาหารไทยกับน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด
ใครที่เคยไปซื้อยำขนมจีนรับประทาน แล้วรสชาติอาจจะไม่แซ่บสมใจแล้วก็วันนี้เข้าครัวทำเองดีไหมครับ ไปดูเลยครับ
วันนี้เรามีเมนูยำขนมจีนมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใส่น้ำมะนาวลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำเชื่อมสีทอง น้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิม พริกป่น และพริกขี้หนูแดงซอย คนผสมให้เข้ากัน ใส่ขนมจีน ปลาทูทอดแกะเนื้อ หมูยอลวก หมูสับรวน เคล้าพอเข้ากัน ใส่หอมแดงซอย ถั่วฝักยาวซอย ผักชีฝรั่งซอย ต้นหอมซอย และผักชีลาว เคล้าผสมให้เข้ากัน ตักใส่ภาชนะ โรยด้วยเนื้อปลาทูทอด ถั่วลิสงทอด และพริกทอดงา ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าและหอมแดง พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูยำขนมจีน
เห็นไหมแซ่บสมใจปรุงได้อย่างที่ตัวเองต้องการ เพราะอะไร เพราะเรามีนี่ไงขวดนี้ที่ทำให้อร่อยจริง น้ำปลาตราหอยหลอดไงครับ
ส่งเสริมเอกลักษณ์อาหารไทย อย่าลืมใช้น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดนะคะ